ตัน
ครับ
เฮ็ดลีใหม่อะ สร้างลี
โอ้
ในแม่น้ำโขงพุ้นน่ะ
ครับ
ถืกดีคือหยัง
โอ้ โอ้ อันนี้ปู่ฝันว่าแต่ว่า อั่น สร้างลีอยู่แม่น้ำโขง เฮ็ดลีใหม่ว่าซั่นเถาะ อยู่น้ำโขง โอ้
แม่ลำห้วยใหญ่ๆ
ครับ
ลำห้วยนั่น อันบาดนี้โตเฮ็ดก่อนหมู่
ครับ
หมานกว่าหมู่ มันหมู่เพิ่นละบ่นั่นปานใด
ครับ โอ้ยเนาะ
บาดนี้ 535 กับ 15
โอ้ อันได้ต่องวดนี่ 535 กับ 15 ว่าซั่นเถาะ โอ้ โอ้ แสดงว่าฝันดีคักเนาะปู่เนาะ
คิดว่าสิบ่นั่นเด้ เฮาว่าสิไปซื้ออยู่
ครับ
ก็มาใจทะแม่งกับลูกน้องก็
ลูกน้องก็บ่เข้ามาหาจักเทื่อเลย บ่ได้ซื้อซ้ำ โอ้ยเนาะ เสียดายเนาะปู่เนาะ
เฒ่าน้อยก็บ่มาหา เฒ่ารัดก็บ่มี
ครับ งวดนี้ก็เลยไปฝันว่าอิหยังก็ไปสร้างเฮ็ดลี โอ้
ลีก็บ่แม่นลีนั่นเด้ ลีทันสมัยคือหยังนี่
อ๋อ เฮ้ย บ่แม่นลีไม้ไผ่คือสมัยแต่ก่อน โอ้ เป็นลีทันสมัยบัดนี้ปู่
เอ้ย กดตัวนั่นกดตัวนี้
เออ
เท่าใดนอนล่ะแม่ จังยาม ยาม ยามช่วงเดียวกัน เวลาเดียวกัน โอ้ย เทื่อละกูละกู มีตัวกดตัวนั้นสวิตช์
โอ้ เอามีสวิตช์กดทันสมัยอย่างดีว่าเถาะ โอ้ ได้ปลาบักอย่างคักว่าติปู่
แล้วก็เลยว่า
ก็เลยตีเป็นอิหยังก่อน
มันตัวนั้นมันอยู่พี้ดอก แต่ว่าลีนมันก็เป็นลีนล่ะ
อ๋อ ตัวที่ว่าอยู่นี่อยู่ไส ตัวที่บอกนี่
อยู่นำบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อ อิหยังก่อ ห้าอิหยังก่อปู่
535
535
กับ 15
535 แล้วก็ 15 อ๋อ นะครับ แต่ว่าฝันดี ว่าถ้าได้เลข 535 กับ 15 มานี่ก็เลยฝันดี โอ้ นะครับ ปู่เพิ่นฝันดี ได้โชคเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับ 535 แล้วก็ 15 นะครับ วันนี้ ลองเบิ่งนะปู่เนาะ
ไป เฮาบ่คิดบ่ปานใดแล้ว เฮาว่าสิซื้ออยู่เด้ล่ะ
เออ
แต่ว่ามันยังอยู่สิห้ามื้อหกมื้อพุ้น
ครับ